สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างเก่งบรบือนะครับวันนี้มี <coughs> อาร์ ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ มาทดสอบนะครับคันนี้ส่งจังหวัดหนองคายนะครับผม เป็นเครื่องมือสองนะครับ อาร์ ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ มือสองนะครับ คุณพ่อให้ผมจัดหาหัวรถไถให้นะครับกับโครงเกียร์ให้นะครับโครงเกียร์เป็นของอยุธยาแท็กเตอร์นะครับ ก็ผมมาลองเอาผานหัวหมูนี่มาลองนะครับผานหัวหมูนี่ก็จัดส่งเพชรบูรณ์นะครับรถเนี่ยจัดส่งหนองคายนะครับหัวหมูจัดส่งเพชรบูรณ์นะครับสามหัวนะครับ ถ้าผ่านก็พรุ่งนี้ทำสีนะครับผม ก็เดี๋ยวไปลองดูก่อนนะครับ คันนี้ก็มีไดสตาร์ทด้วยนะครับ
อ้าวเข้าดีไหมครับ สุดยอด
ก็ความลึกความลึกความตื้นเราก็ปรับอยู่ที่ไอตัวประคองนะครับไอตัวประคองนะครับว่าเราจะกินลึกกินตื้นแค่ไหนนะครับ ถ้าถ้าลึกมากไปล้ออาจจะฟรีนะครับก็เปลี่ยนเป็นล้อเหล็กนะครับ เดี๋ยวมาลองผานสามนะครับไถกบนะครับ อันนี้ไถกบนะครับ ตอนนี้ที่ บรบือไม่มีฝนเลยนะครับ อันนี้เป็นผานหัวหมูนะครับไถรอบแรกนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยหญ้าไถถ้าไถขึ้นมาเนี่ยหญ้ามันโหเยอะเลยนะครับ คือกำจัดหญ้าได้ดีนะครับก็เช้ามาก็เก็บหญ้าออกครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับหญ้าเยอะนะครับ หญ้าเยอะจริงๆนะครับถ้าไถขึ้นมาแล้วนะครับ ไถรอบหนึ่งรอบสองเนี่ยเราจะเห็นหญ้าเลยนะครับยิ่งปล่อยให้ดินมันแห้ง รอดูตอนโรตารี่ปั่นเนี่ยเราเห็นเลยนะครับหญ้าขึ้นมาเยอะนะ ขึ้นมาตายเยอะนะ โอ้กองเลยนะครับมันมีฟางนะครับปนมาด้วยครับ บางทีผาเนี่ยมันก็ไม่กิ้งคือเอาลงคือทำงานนะครับ โรตารี่ผมนะครับ คือวางลงคือทำงานยกขึ้นคือไม่ทำงานนะครับ อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับ อยุธยาแทรกเตอร์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าก่อนนะครับ อันนี้เร่งเครื่องไม่แรงเลยนะครับ ธรรมดานะครับ ผมว่าถือว่าสวยเลยนะครับขนาดนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ปั่นหญ้าขึ้นมาก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อันนี้เร่งนะครับเร่งแรงกว่าเมื่อกี้นะครับ ฝุ่นตลบอบอวนเลยนะครับ ถ้าถ้าเราต้องการให้มันกวาดสวยๆเราก็ ทำสปริงให้มันเนี่ย สังเกตนะครับ มันก็จะกวาด แต่ถ้ามันกวาดเรียบๆก็เอาสปริงให้มันแข็งขึ้นนะครับก็มีที่ปรับนะครับขันน็อตปรับขึ้นนะ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณที่ นี่นะครับ ที่ตีไปแล้วนะครับ มันก็จะมีฟางหน่อยนะครับฟาง มีฟางมีหญ้าขึ้นมานะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าก้อน ก้อนไถอ่ะมันใหญ่นะครับมันก็ มันก็จะตีถ้าวิ่งช้ามันก็จะตีละเอียดหน่อยแต่ถ้าก้อนไถมันเล็กเราก็จะตีง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าถ้าเปรียบเทียบนะครับหัวหมูหนึ่งหัวหมูที่เป็นรุ่นหนึ่งใบนะที่มันติดรถไถมานะครับมันจะเป็นก้อนใหญ่นะครับแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าหัวหมูที่ว่าทำขึ้นเองเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นก้อนเล็กนะครับก้อนไถนะครับ เราก็จะตีง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เก็บ หยิบหญ้าง่าย หญ้ามันปิ้นขึ้นมาเปล่าวะ อันนี้มีมันมีทั้งหญ้าทั้งฟางนะครับปนกันมานะครับ ปะปนกันขึ้นมานะครับ ถือว่าเครื่องนี้ ดีเลยนะครับฟิตเลยนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าต้องการให้มันตีแรงเราก็เร่งเครื่องแล้วก็เหยียบคลัตช์ช่วยนะให้มันวิ่งช้าลงนะครับ เดี๋ยวจะตีก้อนใหญ่ๆให้ดูนะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้มันจะเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวจะลองตีตีก้อนใหญ่ให้ดู ใหญ่ก็ไม่ได้ถือว่าก็ก็ใหญ่
ไอ้ตัวนี้เป็นหลักได้ในก้อนก้อน
นะครับ ครับนี่ ก้อนประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าก้อนถ้าก้อน ดินอ่ะมันไถสวยตีมันก็สวยนะครับ อายุรถนะ
รุ่นเนี่ย
แม่นมั้ง ข้างเฮียนนั่น
เดี๋ยวเอาไม้มันไปตัดเป็น หัวหมูติ